คุณหมากปริญแล้วก็คิมเบอรี่
ครับ
เขาได้เผยภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานมาให้เราได้ชมกันด้วยละค่ะ ถ้านับจริงๆแล้วเนี่ยก็เหลือเวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะสำหรับคู่นี้ที่เขาจะเข้าพิธีวิวาห์กัน ซึ่งวันที่ 14 กันยายนนี้นะคะเขาก็จะจัดงานแต่งกันที่อิตาลีค่ะ ซึ่งก็จะมีเพียงแค่ครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนสนิทที่รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 50 คน ส่วนหลังจากนั้นก็จะกลับมาจัดพิธีวิวาห์ที่ไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ก่อนจะถึงวันแต่งงานทั้งสองคนก็เลยเผยภาพพรีเวดดิ้งสุดละมุนท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่อิตาลีเป็นการเรียกน้ำย่อย แล้วก็เป็นการเรียกออเดิร์ฟให้กับแฟนๆก่อน
ฮะ
จะบอกว่าภาพเนี่ยก็ดูแบบ มันธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาคุณ
ยังไงยังไงครับจอย
มันอบอวลไปด้วยความรักมันแบบ เห็นแล้วมันยิ้มตามอยากจะกลับไปถ่ายพรีเวดดิ้งอีกรอบเลย
เอามา
ทำไมเหมือนกับมีความตาร้อนอยู่แถวนี้
ได้ไหม นิดนึงค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าจริง ๆ แล้วคนที่คนถ่ายรูปก็คือพี่สาวแท้ๆของค
อ๋
โหินี่เลยเห
ม
อ
รอ
ไม่ได้ใช้ตากล้องมือใหญ่เลยนะคะ
เก่งมาก
ยังไงก็รอติดตามภาพวันแต่งงานจริง
เออ
ๆ จะต้องสวยมาก
ต้องสวย
นั่นสิ
ต้องสวยมาก
มากเลยนะ
นี่